She thinks from grief, yeah.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ HaaNee TV ทีวีออนไลน์ for you ค่ะ และดิฉันมิ้นท์มุทิตารัตนพันธ์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
She thinks from grief, yeah. Let's get
และสำหรับเทปนี้นะคะก็เป็นเทปแรกนะคะ คุณผู้ชมคงอยากทราบกันแล้วว่าภายในรายการของเรามีอะไรกันบ้าง งั้นไปชมตัวอย่างของรายการกันก่อนเลยค่ะ
To be back again. To be changed again. To be got your swag. To be back again. To be changed again. To be got your swag. To be back again. To be changed again. To be got your swag.
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคงเห็นตัวอย่างของรายการ HaaNee TV ของเราแล้วนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าแต่ละช่วงของเราน่าสนใจมากๆเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วง Women in Trend ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องผิงผิงค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องผิงผิงในช่วง Women in Trend ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องผิงผิงจะมาสอนทำกรอบรูปนะคะ คือ Frame Flower DIY Do it by yourself ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักกับอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ อย่างแรกนะคะกรอบรูปนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ หรือว่าทิ้งแล้วค่ะ แล้วเราก็นำเก็บมาใช้ใหม่นะคะ สิ่งต่อไปนะคะ คืออ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ก็คือดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เล็กๆ ใหญ่ผสมกันไปนี่ สีสันสวยงามนะคะ ตามใจชอบแล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นลูกไม้ ริบบิ้นลูกไม้ ขนาด1 นิ้วนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ สีอะไรก็ได้ค่ะ อุ้ยขอโทษนะคะ <laughs> นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปนะคะก็คือปืนยิงกาวนะคะ ไม่ใช่ปืนยิงคนค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ถ้ามีปืนยิงกาวแล้วต้องมีกาวแท่งนะคะ เพื่อที่เราจะนำมาติดดอกไม้แล้วก็อ c เซสซอรี่กับกรอบรูปค่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือกระดาษกากเพชรนะคะ กระดาษกากเพชรอันนี้ก็คือเราจะมาทำเป็นพื้นหลังนะคะ background ของกรอบรูปค่ะสำหรับตอนนี้เราเรียนรู้แบบรู้จักกับอุปกรณ์ทำกรอบรูปของเราแล้วนะคะ แล้วก็มาดูวิธีการทำค่ะ สิ่งแรกนะคะก็คือทำความสะอาดกรอบรูปนะคะ ไม่มีกระดาษทิชชู่อะค่ะ ขอกระดาษทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ากรอบรูปอันนี้ใช้แล้วนะคะ แล้วเรามารีไซเคิลต่อนะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ เช็ดเก๋ๆเบาๆชิคๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำดอกไม้ถ้ามันเป็นช่อเราก็ดึงออกมาเป็น อย่างเงี้ยค่ะ เป็นดอกเดี่ยวนะคะ แล้วก็นำกาวแท่งมาใส่ปืนกาวนะคะ อุ้ยยัดไม่ได้ค่ะ อุ้ยพี่มันยัดไม่ได้จริงๆ นำกาวแท่งใส่ปืนกาวนะคะ เสียบปลั๊กพร้อมใช้นะคะ มันร้อนนะคะ ต้องระวังนิดนึง ก่อนอื่นเรามาติดดอกไม้เลยนะคะ ดอกไม้กับกรอบรูปนะคะ ดอกไม้ที่เราจะเลือกสีอะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ เรามาติดกับกรอบรูปก่อนนะคะ เก๋ๆนะคะ นิดนึง อุ้ยแป๊บนึงนะคะ บีบีมาค่ะ สักครู่นะคะ ต่อบีบีแป๊บนึงค่ะ ยังไม่ว่างสอนทำกรอบรูปอยู่ นะคะเรามาทำต่อเลยค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ ก็เป็นดอกสีต่อไป น้องผิงเลือกใช้ดอกสีโอรสนะคะ ก็หวานๆแนววินเทจเข้ากับงานประดิษฐ์นิดนึงค่ะ สวยๆป่วงๆเก๋ๆนะคะ ออกขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาตัดกระดาษกากเพชรนะ อ้าวกระดาษกากเพชรแผ่นใหญ่หายไปไหนเนี่ย กระดาษขนาดไหนก็ได้นะคะ แต่เราก็นำกระดาษกากเพชรมาตัดให้เท่ากับขนาดกรอบรูปนะคะ สมมุติว่ากรอบรูปขนาดนี้ เห็นไหมคะ พื้นหลังขาตั้งกรอบรูป เราก็มาตัดขนาดนี้นะคะ ใส่เข้าไป เป็นพื้นหลัง มันใส่ยากนิดนึง ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ เราก็นำอ c เซสซอรี่ที่เราเตรียมไว้นะคะ กระดุมก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ เราก็นำมาติด แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่ง แทนเป็นไงบ้างคะสำหรับกรอบรูป handmade ฝีมือน้องผิงผิง สวยไหมคะ ไม่สวยก็ต้องสวยเลยค่ะ แล้วถ้าท่านใดสนใจนะคะขี้เกียจทำไม่อยากลงมือทำแต่อยากเป็นเจ้าของกรอบรูปสวยๆอันนี้ ง่าย ๆเลยนะคะ ติดต่อพวกเรามาได้ค่ะ พวกเราจัดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะ อลังการแค่ไหนความสวยหรูหราแค่ไหน ขึ้นอยู่กับพวกคุณต้องการค่ะ พวกเราจัดให้นะคะ เพียงคุณโทรเข้ามา 053-600-575 ค่ะ ย้ำนะคะ 053-600-575 จดเบอร์ไว้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะน้องผิงก็ต้องขอตัวลาไปออกงานก่อนนะคะ แล้วมาพบกับน้องผิงผิงใหม่ เราจะมาสอนประดิษฐ์ของแนวแนวอะไรอีกนั้น รอติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะกับสิ่งน่ารักน่ารักที่น้องผิงผิงได้นำมาฝากคุณผู้ชมกัน คุณผู้ชมท่านใดที่อยากทำตามนะคะ ก็สามารถนำเคล็ดลับของน้องผิงผิงไปใช้ทำตามได้ค่ะ หรือว่าท่านใดที่บอกว่าทำไม่ได้ต้องเละแน่ๆเลย สามารถโทรมาสั่งสินค้ากับเราได้ค่ะที่เบอร์ 053-600-575 ค่ะ และช่วงต่อไปของรายการ HaaNee TV ของเราค่ะต้องขอกระซิบบอกเลยนะคะ ว่าต้องให้คุณผู้ชมเตรียมกระดาษทิชชู่มาเลยเพราะช่วงต่อไปต้องบอกว่าแซ่บมากๆค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อบอลปริวัติครับตอนนี้อายุ 20 ปีแล้วครับตอนนี้นะครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับโปรแกรมวิชาเอกคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ชั้นปีที่ 2 ครับเพราะเป็นสาขาวิชาที่ผมคิดว่าเรียนแล้วน่าจะมีงานทำเป็นวิชาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกคนครับ กิจกรรมยามว่างของผมนะครับก็มีอยู่หลักๆเลยก็มีอยู่2อย่างก็คือเล่นฟุตบอลแล้วก็เข้าฟิตเนสนะครับที่ผมเล่นฟุตบอลนะครับก็เพราะว่าเป็นกีฬาที่ผมชอบเล่นอยู่แล้วเล่นเป็นประจำอยู่แล้วครับส่วนฟิตเนสนะครับเมื่อก่อนผมเคยมีประสบการณ์เรื่องความรักก็หันมาดูแลตัวเองครับเพื่ออยากให้ตัวเองดูดีขึ้นมาครับเลยเลือกที่จะเล่นฟิตเนสครับ หากถามผมว่าส่วนไหนในร่างกายของผมที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ผมคิดว่าผมชอบซิกแพคของผมนะครับถึงแม้จะมีน้อยแต่ผมคิดว่า ผมภูมิใจนะครับเซ็กซี่ที่สุดสำหรับตัวผมแล้วนะครับ ผลงานที่ผ่านมาของผมนะครับ ก็ได้เป็นนายแบบเดินแบบโรบินสันเชียงรายนะครับในงานโรบินสัน Black for Men ครับ และที่สำคัญนะครับผมได้เป็นพรีเซนเตอร์กับร้านเอื้องแก้วสตูดิโอแอนด์ออร์แกไนเซอร์ด้วยครับส่วนผลงานที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับตอนนี้ก็ผมก็เริ่มถ่ายแบบแฟชั่นนะครับในแบบเซ็กซี่นิดๆผมคิดว่าทุกคนนะครับคงจะได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนครับติดตามชมกันได้เลยนะครับผู้ที่สนใจนะครับติดต่อให้ผมร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเดินแบบนะครับถ่ายแบบหรือว่าเล่นละครนะครับสามารถติดต่อผมได้ทางกลุ่ม CIM นะครับเชียงรายโมเดลครับหรือไม่งั้นก็โทรมาง่ายๆเลยครับที่ 053 600 575 นั่นเองครับผมหวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันนะครับสวัสดีครับ
เป็นไงล่ะคะคุณผู้ชมแซ่บเหมือนที่มิ้นบอกไปเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะและมาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าหนุ่มหล่อหนุ่มแซ่บคนต่อไปของเราจะเป็นใครต้องคอยติดตามชมกันค่ะ และช่วงต่อไปของรายการค่ะก็คือช่วงฮาทอล์กนั่นเองค่ะเราจะมีคำถามเด็ดๆอะไรมาถามนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยซี่ในช่วง5 Talk by HaaNee TV ออนไลน์ค่ะแน่นอนค่ะจะเจอกับพิธีกรสาวสวยสุดแซ่บแบบนี้แล้วนะคะนุ้ยก็มาพร้อมกับคำถามสุดเด็ดที่คุณไม่คิดว่าเราจะถามแต่เราจะถามค่ะเพื่อหาคำตอบให้รู้กันค่ะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นุ้ยได้อยู่ที่เทรน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
คำถามในวันนี้คือหากคุณตื่นมาและพบว่าจังหวัดเชียงรายของเรามีหิมะตกคุณจะทำอย่างไร
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอิ๋วค่ะ
น้องอิ๋วคะถ้าวันหนึ่งเนี่ยน้องอิ๋วตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเชียงรายหิมะตกน้องอิ๋วจะทำไงคะ
อยากจะเอากระมังไปเก็บไปทำน้ำแข็งใสมันก็น่าจะกินได้เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งไงคะ
ผมอยากมีเซ็กกลางหิมะครับเพราะว่ามันน่าจะมันมากครับ
ขอนอนแก้ผ้าฝังตัวในหิมะแล้วกันค่ะ ก็จะเกรงหน้าถ่ายรูปอะค่ะให้เต็ม memory ไปเลยอะค่ะ
เอาหิมะกลับเข้าไปในห้องค่ะแล้วก็ไปนอนกอดแฟนแบมแบมกันดีกว่าค่ะ <laughs> เอามาจาก featuring อะค่ะ featuring แบบว่าเนาะแบมกันดีกว่า
ถอดแก้ผ้าค่ะนอนอาบหิมะไปเลยค่ะ
ไม่กลัวหนาวเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะชอบ
ก็คงจะเอาเฮบูบอยราดแล้วก็นำตักกินเลยค่ะก็ต้องลองดูค่ะสักครั้งในชีวิต
ก็มาทำอย่างเงี้ยเจ้า ประเทศไทยก็เหมือนญี่ปุ่นเขานี่เขาก็จะหนาวเหมือนเขาพ่องอย่า
ก็ เงือบอะค่ะ หิมะตกอะไม่ทำไงอะเงือบตื่นเช้ามาหิมะตกเงือบเงือบ
ก็คงอัพรูปลงอินสตาแกรมว่าได้ถ่ายรูปกับหิมะที่เชียงรายอะค่ะ
จะรีบลุกขึ้นไปแล้วก็ปั้น snowman เลยค่ะ
เก็บไว้ค่ะให้ลูกให้หลานบอกว่าเนี่ยน้ำหิมะค่ะครั้งหนึ่งเคยตกที่เชียงรายค่ะภูมิใจมาก
ก็จะเก็บหิมะมาใส่เบียร์ค่ะอยากรู้ว่ามันจะอร่อยเหมือนน้ำแข็งหรือเปล่า
จะลองชิมดูว่ารสชาติของหิมะเนี่ยจะเหมือนกับน้ำแข็งที่เขาขายตามร้านหรือเปล่า
จะไป swinging หมู่ค่ะกลางหิมะค่ะเพราะว่ายังไม่เคยนะคะยังเป็นสาวพรหมจรรย์ไปเสียพรหมจรรย์กลางหิมะดีกว่าค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับคำตอบแต่ละคนแซ่บเวอร์เลยก็ว่าได้นะคะ และอย่าลืมติดตามนุ้ยซี่กับช่วง 5 Talk by HaaNee TV ออนไลน์ได้ใหม่ในเทปหน้านะคะสำหรับเทปหน้าคำถามจะเป็นไงนั้น อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Morena, blanquita, coqueta, bonita, fuera,
โอ้โหคำตอบของแต่ละคนนะคะ เด็ดๆโดนๆกันทั้งนั้นเลย ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปค่ะ ว่าจังหวัดเชียงรายของเราจะมีหิมะตกกันจริง ๆ หรือเปล่า แต่ในความคิดของมิ้นนะคะ อยากให้ตกมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เชียงรายร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะหมดเวลาของมิ้นและ HaaNee TV แล้วนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ติดตามกันใหม่ในเทปหน้าค่ะ ก่อนจากกันไปค่ะขอฝากไว้สำหรับกระแสฮิตที่กำลังมาแรงกับ Harlem Shake จะเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Ah.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.